โอ้ ป๊าดโธ่บ่แม่นถือแต่ว่านนะบ่เนาะ หนูวายนะ
มันคอยยามมัน
อืม
ไว้ใจเป็นทางยาม เอาลุ้นกัน
มาโชว์ห้องนั้น
ขนาดเท่ายังพาหลงล่ะ
แล้วก่อนมีหูจักห่างไปเลยคอยรักหลังบาย
<laughs> มีจักที่เดียวนะ
เจ็บปะลงไปจะทางมึงมิด เอาจะปลาอย่าลงเลย
สบายดีทุกคนสบายดีตอนเช้ายินดีต้อนรับเข้าสู่ พื้นป่าภูสังแห่คือเก่ามื้อนี้ก็ อ่าอยู่ในป่าคือเก่านะมื้อนี้ ตื่นเช้ามาก็อู้ อากาศเย็นเย็นเมื่อคืนนี้นะ <laughs> อู้ยอมรับเลย จึงว่าดีที่ว่าเฮาใส่เสื้อกันหนาวมาทุกคน นี่ ถือว่ากันได้ดีเลยนะ แต่มื้อนี้ก็คือสิถอดยากอยู่ดอก เมื่อคืนนี้ก็นำบ่ได้อาบเลย <laughs> ตื่นเช้ามาก็ทีมงานเฮาก็พากันนั่งพิงไฟแล้วก็ตอนนี้ก็แยกย้ายกันไปนะ คือบางคนก็ไปลัดเช้านั่นแหละ แต่ว่าแบ่งหน้าที่กันทุกคนมื้อนี้ เดี๋ยวอัน ส่วนข้อยก็ นึ่งข้าวแล้วก็เตรียมของอยู่ของกินนี่นี่นะแต่ว่ามื้อคืนนี่ก็เท่าที่เห็นนั่นแหละทุกคนเฮาก็ได้ของอยู่ของกินอยู่นะ เอ่อมีนก แล้วก็เขียด ที่เฮาได้มื้อคืนนี่ ถือว่ามาเป็นเมนูนะ แต่ว่า ทีมงานเฮาไปมื้อนี้ก็บ่ฮู้ว่าสิได้หยังแต่แนวใดก็ ท่าลุ้นหรือว่าท่าเบิ่งนำกันทุกคนนะ เมื่อคืนนี่ก็นี่แหละทุกคน ข้อยนอนในนี้นะ นอนในนี้ก็มีผ้าพื้นเดียวโอ้ย เย็นเย็น คดก็เมื่อยคดล่ะ <laughs> ทีมงานเฮาสามคนนอนนี่เลย นอนนอนนำกันเลย อุ่นนะ อ่า นี่ก็ ในผ่านช่องก้นนี่ก็ เพิ่นนอนในเต็นท์นะเพิ่นบอกว่าอุ่นบ่เย็นเลยนะ ลมบ่เข้านะ โอ้ทีมงานเฮาก็จัดการหยัง โป่ง นี่ก็เมนูตอนเช้าเฮานี่นะ ก็สิมีขั่วนกทุกคน ขั่วนกแล้วก็ อ่าปิ้งเขียด สองอย่างนี่แหละ แต่ว่านกนี่อ้วนคักอีหลีนะโอ้โห โอ้ทีมงานเฮามาเลยได้บ่ บ่ได้
ใครกินซื้อ
<laughs>
สองคนยังไม่มาเอา
ยัง นกอันนี้จะคือไก่ป่านี่นะ คือกันคักกันเลย แนมเบิ่ง เบิ่งกระต้นกระโตมันนี่ อันเดียวกับไก่เลยทุกคนอันเดียวกับไก่ป่าเลย เดี๋ยวนี้ก็เดี๋ยวเรา ถามเบิ่งทีมงานเราก่อนว่าสิมีหยังมาเพิ่มนะ แต่บ่มีก็ส่ำนี้ผักขั่วก็อิ่มแล้วทุกคน อยู่ป่านะ อ้วนคักขนาดนะ กระโตนี่กลมบ๊อกเลย ว่าอยู่ป่านี่มันกินพวกอัน ปวกอิหยังนั่นเด้ทุกคนหรือว่าแมงไหม้แมงหยังนะเพราะว่าแมงไหม้มันเป็นลายเด้ โอ้โธ่ มันคักเลยเนาะทุกคน อ่ะเดี๋ยวบัดนี้ก็ เฮาสิอันเอาไว้ส่ำนี้นะ แล้วเฮาสิท่าทีมงานเฮามาก่อนว่า อ่าได้หยังแหน่แล้วก็เดี๋ยวเฮาสิเฮ็ดเมนูหยังกินนะเดี๋ยวถามกันก่อน และบัดนี้ในระหว่างที่รอเขานี่ก็เดี๋ยวเฮาสิได้ไป หายามกับดักที่ว่าเฮาใส่ ในคลิปแรกเด้อทุกคนหรือว่าเมื่อวานนี่นะ เดี๋ยวได้ก็ไปเบิ่งนำกันนะทุกคน นี่ก็เฮายามเฮายามมานี่ก็สีด่างเลยนะ นี่ได้ตัวหนึงเนาะ
อืมก็ได้ตัวนึง
ได้เดียวตัวไหนนี่ทุกคนเดี๋ยวเบิ่งนำกันอีก โอ้ อ้าโธ่บ่แม่นถือแต่ว่ามันบ่เนาะ หนูวายนะ
มีไฟยามมันก็คือ
อืม
ไว้ใจเป็นพยายาม เอาไปเล่นเล่น
โอ้ตัวใหญ่คักเลยทุกคน โอเคนะก็ถือว่าโชคดีอยู่ทุกคนได้ ถือว่าได้อยู่สองโตนะบัดนี้ อ๋อตัวใหญ่เลยนะ อันนี้ตัวผู้นะ นั่นนี่ก็ใส่ด้วยเนาะดัง
เออ ถูก
เชื่อ
เดี๋ยวนี้ต้องให้เชื่อเลยเพราะว่ามีสัญลักษณ์ขึ้นมา
หึคือบ่เห็นเลย
เห็นไหม
เห็นปะ
เนี่ย
ฮะ
อะไรไม่เห็นบ่
เออ สงสัยถึงแล้วซะ
เน้นนะ
ถึงแล้วแต่ว่ามันมันดิ้นไปบ่ไกลมันดิ้นไปบ่ไกล
พอ
โอเคนะ เดี๋ยวบัดนี้เฮาก็สิหาเบิ่งก่อน เบิ่งช่วยกันเด้อทุกคน <laughs> โอ้ผู้ผู้ผู้
เชื่อถือบ่ เด้อ
ผู้ เอ้า คือบ่ถือ โอ้ยันดีดแล้วผงเข้าไปในผู้ หักดีดเสียดีดแล้ว
ชิเลอร์
เด่น โอ้อันนี้มันหลุดนะทุกคน
อืมเอาคนมา
เออคนยังอยู่อยู่เลยนี่ <laughs> โอ้ แสดงว่ายันนี่บ่ถือหัวมัน
อืม
อืม โอ้เสียดายเสียดายนะ
กระแตเลย
กระแตบ่
กระแต
เออ
ก็ไม่ใหม่อยู่อยู่เนาะ
อืม นี่ก็ หากระไดอยู่สองตัว
ไปสองตัว
ถ้าตัวหนึ่งบรุษก็สามแล้วนี่โอ้ยเสียดาย โอเคเอาทุกคน เดี๋ยวรุ่นต่อไปอีกว่าสิได้จักโตนะ ดังในใจอยู่นี่นะแต่บ่ถึงเนาะ
ดูชื่อ
โอเค นี่เดี๋ยวหาปลาต้นเข้าไปยามตัวนี้ เดี๋ยวค่อยเข้าไปยามตัวนี้เบิ่งกัน นี่นี่นี่เป็นตาถือคักเลยนะทุกคน เพราะว่ามักบกนี่ต้องทมนำมากิน ก็เดี๋ยวรอนี่ บลันซ้ำ นี่ก็เป็นดังสุดท้ายนะ แต่ว่าบ่ทนเขาพยายามอยู่ เป็นได้ได้บ่
ได้เลย
เออ โอ้กระแต
แต่
บ่ โอ้ถือว่าเฮงนะทุกคนมันนี่ ได้หนูวายหนูวายซองเนาะ แล้วก็กระแต
กระแตตัวนึง
ตัวหนึ่งโอเค อ่ะถือว่าโชคดีมื้อนี้ <laughs> ถือว่าได้ของอยู่ของกินแล้วมื้อนี้นะ เดี๋ยวได้ก็ถ้าเบิ่งทีมงานเฮาอีกว่าสิได้หยังมื้อนี้นะ อ่ะเดี๋ยวได้ก็ไปลุ้นไปชมนำกันทุกคน โอ้นี่ก็ มาเลยนะ เป็นได้บ่วัดได้บ่
มามา ได้ตะข้อตัวนึง
เออเดี๋ยวน้องข้อตัวหนึง
ล่างเย็นอยู่
เป็นอะไรทั้งน่ะ ได้พี่เด้อ น้องข้อ
ไม่ได้ทนได้ทนนกข้อตัวเดียวแหละ
<laughs> บ่อันไปมื้อเช้าเนี่ยบ่ได้เจอหมูป่าบ่
เยอะ
เออ
ไม่ทันได้ยิงมัน
บ่ได้ยิงเลยเออแต่ว่าเห็นน่ะเห็นเนาะ
อืม
อืม
ทำควายน้อยนี่
เออ
ง่ายอย่างนี้หมู
มีเยอะอะไร
เมาบ่นี่ฮะ
เล่าของโลด
เออ
นี่เห็นบอกคนกี่แล้มันสีแดง
อันนี้เห็นได้ เออคันนั้นนี่ฮะแม่นเมา เออนั่นน่ะ
ๆบออากาศมันเย็นเนาะมันเย็นหนาวไวเลยหนูกระแตกะ
อืม
ยามพ้นนี่ เฮ็ดก็
อืมข้าวหอมบ่
มาอยู่ห้องนั้น
ขนาดเท่ายังพาหลงล่ะ
แล้วก่อนมีหูจักห่างไปเลยคอยรักขวางบาย
มีจักที่นี่นะ
เจ็บปะลงไปจะทางมึงมิด อ้าวจะปลาอย่าลงเลย
เออ แล้วกูเคยไป
ไม่เคยไปกันย่านลงนะ
อันนี้หนูวายนะ เพิ่นว่าหนูวายนี่กินแล้วเมานะ
ไม่อาบน้ำว่าได้นอนได้เชียว <laughs> นอนจะบ้ากว่าชั่วโมงเดียวนึง
แต่มาเนี่ยตัวนี้ว่าบ่
แรกจะอาบแล้วลงไปโดน
ใจ
ไปลอง เฮ็ดกินไหมผู้จี้หนูจี้กระแตกันจี้
เอารถข้าวนะ
เอารถข้าวะ ไม่อยู่บนรถข้า
แล้วมันซื้อเติมเป็นคืน น้อยด้วย
มันเชิง มันเชิงแล้วล่ะ เดี๋ยวสิจองแล้วเนาะ
นะเดี๋ยวยิ่งชอบไม่ช่วยเนื้อมันก็
นิดเลย
อันนี้เดี๋ยวเฮาสิได้อันอันเอาไว้นะทุกคน
ยังไงเก่าไม่ไหม้เพลแล้ว
ชั่วแล้วก็
คือไม่ไหม้มันไม่เชิง
ปิ้งไว้ เพราะว่าเฮามีนกข้อกินอยู่แล้วนะเดี๋ยวสิอันเฮ็ดลาบ นกข้อกันทีมงานเฮากำลังลาบอยู่
แล้วกิน มันดับนี่แหละมันเนาะมันขาวนี่มันเป็นแบบว่า
อันนี้
ยานะ
บ่อัน
มาเลยก็ได้เฮ็ดแหละ
กลับมานี่บ่ไทเจ้านะ
อ่า
อืมทำแล้ว
เออ
กลับแล้วมาหลายมื้อนะ
นี่กินข้าวกินน้ำแล้วก็ทางในสิกลับแล้วนะทีมงานนะแต่ว่าพวกเฮานี่อยู่ต่อ เอ่อคือสิย้ายย้ายบ่อนอยู่นะ ตอนนี้ก็ ทีมงานเฮากันนี่แหละ พากันเฮ็ดลาบนกข้อกินมานี่ แต่ว่าขาดพริกนะทุกคน ตอนนี้ลมแห้งๆนะ แต่ว่าดีที่ว่ามีแดดเนี่ย อากาศก็เย็น
เขา
นี่ก็เรียบร้อยแล้วทุกคน
เชื่อเขาเฮา
ลาบนกข้อกัน
เออเฮ้ย
ส่วนนี้เฮาป้าไว้นะ
นี่เอาไปกินแล้วเลยข้าวนี่กัน มันบอก
ทางทีมงานฟังนะก็กลับแล้วบัดนี้ไปกินข้าวน้ำกันไป
ทุกคนเรา
อ่ะอะไรเลย
ทุกคนเท้าแหละ
อ่า แล้วบัดนี้ก็เดินทางกลับเนาะมื้อนี้เนาะ
กลับแล้วบัดนี้
งานฮะ
มาเข้ามา
อืม ได้หยังติดไม้ติดมือกลับมื้อนี้
ได้ เด่นน้อยตัวนึง
เออได้เห็นโอ้อะถือว่าโชคดีนะ
เล่นน้อยแล้ว
เพิ่นมาสามวันทุกคน มาสามวันได้เห็น ได้เห็นตัวหนึ่งแล้วก็พวกหนูอิหยังนั่นแหละนะ
เมื่อจะเป็นเอ็ดโคตร จอดเด็ก
มาบัดนี้ก็ มากินข้าวนำกันทุกคนเดี๋ยวเฮาก็
มามามา
ลาบนกข้ออิหยังเรียบร้อยแล้วก็เดี๋ยวกินข้าวกินน้ำนะบัดนี้
ดีร้อย
แต่ว่าช่วงสายๆเฮาอาจจะได้ย้ายบ่อนนะ หรือว่าย้ายที่พักนั่นเอง
มาได้ทุกคนทำกันนะ
มาทุกคนนี่ก็กินข้าวนำกันนะ
อย่าว่า
กินลาบนกข้อนี่แหละ
อย่าว่ามีมารน้ำมันน้ำไอ้หน้าไอ้ตักคุณมีเม็ดไปเด้อ
มื้อนี้
หน้าอย่าบ่ถือมันว่าน้ำแล้ว
จะได้หมาน
อ่ะวันนี้ก็ พากันกินข้าวกินน้ำเรียบร้อยนะทุกคนเดี๋ยวเราก็สิได้พักผ่อนนิดอ่าน้อยหนึ่งนะ แล้วจังสิได้พากันเดินทางไป อ่าอยู่อยู่ที่พักใหม่นะ เดี๋ยวนาได้ก็ ไปเบิ่งไปติดตามนำกันว่าบ่อนพักใหม่เฮานี่สิเป็นแนวใดนะหรือว่ามี บ่อนหากินแนวใดแน่นะ เอาแล้วก็สำหรับคลิปนี้เฮาก็สิได้จบเพียงเท่านี้แหละทุกคนเดี๋ยวคลิปหน้าพบกันใหม่ทุกคนบ๊ายบาย